สิ่งใดในตัวคุณนะคะ ที่ทำให้คุณเข้าไปอยู่ในใจเขาได้นะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งนั้นคืออะไรในตัวคุณ คำทำนายเป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นคำทำนายไม่สามารถที่จะตรงกับทุกท่านได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งใดในตัวคุณนะคะ ที่ทำให้คุณเข้าไปอยู่ในใจของเขาได้ ไพ่ใบแรกขึ้นมาได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเปิดใจให้กับใครยากนะ เป็นคนที่ถ้าจะบอกว่าเป็นคนที่ช่างเลือกก็ว่าได้นะคะ ถ้าถามว่ามีคนเข้าหาเขาไหมนะคะ คือคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่ไม่เข้าหาใคร โดยเฉพาะในเรื่องความรัก ถ้าเขาจะเข้าไปจีบใครเนี่ยมันไม่ใช่สไตล์เขาละ นะคะเขาเป็นคนที่ไม่เข้าหาใคร แล้วก็เป็นคนที่ไม่ไม่เรียกว่าไม่จีบใครก่อน นะคะ ยิ่งถ้าเขาไม่ได้รู้สึกหรือไม่ได้มีความรู้สึกอะไรด้วยแล้วเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ไม่ไม่เริ่มต้นในความสัมพันธ์กับใครก่อน ถ้าตัวเองไม่ได้รู้สึกอะไรกับคนคนนั้นนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่เปิดใจให้กับในเรื่องความรักค่อนข้างยากมากๆนะคะ มีหลายคนที่พยายามเข้าหาเขา มีหลายคนที่ให้ความสนใจเขานะคะ แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาเมินเฉยหมดเลยนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าแต่ละคนที่เข้ามาในตอนนี้ ยังไม่มีใครที่ใช่สำหรับเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนคนนี้นะ ถ้าเขาถูกใจ ถ้าเขาคิดว่าคนไหนคือคนที่ใช่ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาเอง เขาจะเป็นฝ่ายเข้าไปจีบ เข้าไปทัก เข้าไปทำความรู้จักเองนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเนี่ย เขาจะนิ่งเฉยมากนะคะ เขาจะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยคุย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ความหวังกับใครแบบลมๆแรงๆนะคะ ได้ไพ่สีดาบนะ แล้วก็ได้ไพ่คิงเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่รักคนยากมากๆ เป็นคนที่เปิดใจให้กับในเรื่องความรักค่อนข้างยากมากด้วยนะคะ ใครๆก็มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่ ใจแข็งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่มีใครสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้ ไม่มีใครที่จะสามารถทำให้เขาเปิดใจให้รักได้นะคะ เขาเป็นคนที่อย่างที่บอกเลยนะว่าเป็นคนที่ไม่เปิดใจให้กับใครง่ายๆ เป็นคนที่รักคนยาก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างช่างเลือก เหมือนกับว่าเขามีสเปคอยู่ในใจของเขาแล้วนะคะ ว่าเขาชอบแบบไหน เพียงแต่ว่าในตอนนี้เขายังไม่ได้เจอใครที่เขาคิดว่าใช่สำหรับเขา ยังไม่ได้เจอใครที่เขารู้สึกว่าถูกใจสำหรับเขานะคะ คราวนี้เรามาดูกันต่อไพ่จะบอกคุณว่ายังไงบ้าง ได้ไพ่ The World ขึ้นมา ได้ไพ่ เด็กถ้วยเข้ามานะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Lovers เข้ามานะคะ สิ่งใดในตัวคุณนะคะที่ทำให้คุณเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ นั่นก็คือ ความเป็นธรรมชาติของตัวคุณ นะคะการที่คุณเป็นตัวของตัวเองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่อ่อนหวาน นะคะเป็นสิ่งที่เขารู้สึกชอบมากและที่สำคัญในครั้งแรกที่เขาเห็นหน้าคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าคุณมีพลังงานอะไรบางอย่างนะคะที่ดึงดูดความรู้สึกของเขาอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน เหมือนกับว่าเขาได้เจอแล้วคนที่เขารอคอยมานะคะไพ่ The World นะคะ เหมือนกับว่าคือความรู้สึกเขาว่าบอกเขาในวันที่เขาได้เจอคนว่าคนคนนี้ไงคือคนที่ใช่นะคะคนคนนี้แหละคือคนที่รอคอยนะคะคุณเข้าไปอยู่ในความรู้สึกเขาเข้าไปอยู่ในใจเขาตั้งแต่ครั้งแรกวินาทีแรกที่เขาเห็นหน้าคุณเลย เรียกว่าคุณนะมีทุกอย่างที่ถูกใจถูกสเปคเขาเลยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่หกตัวอย่างที่บอกนะคนคนนี้ถ้าเขาชอบใครเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาเองนะคะและคุณนี่แหละเป็นคนที่เขาจะเข้าจะเข้าหาจะเข้าหาคุณนะคะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาค่อนข้างชัดเจนกับคุณ นะคะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองเพราะคุณคือคนที่เขารอคอยที่จะได้เจอและในที่สุดเขาก็ได้เจอแล้วนะคะคุณคือคนที่ได้เข้าไปอยู่ในใจเขาเข้าไปอยู่ในความรู้สึกเขานะคะด้วยความน่ารักความมีเสน่ห์ความเพียบพร้อมความอ่อนหวานของคุณค่ะ